มีแฟนกับไม่มีแฟนอันไหนดีกว่ากัน
มีแฟนดีกว่าครับ
ไม่มีดิ มีแฟนดีกว่าไง
ทำกับข้าวให้กิน ดูแล
ก็คือซื้อกินเองไม่ได้แล้ว ก็ต้องรอให้มีคู่ รอให้มีแฟนมาทำให้กินอย่างนี้ เดินไปซื้อกินเองไม่ได้ ซื้อของมาทำกินเองไม่ได้เลยจะเป็นง่อย มือนี่หงิกเลย ยังไง อยู่ใช้ชีวิตคนเดียวไม่ได้เหรอ
มันไม่เหงาไง
ต้องพึ่งคนอื่นเหรอ
มันอยู่แล้วมันสนุกสนานมีคนคุย
อยู่กับแฟนสนุกสนาน
เออเออ
แล้วอยู่คนเดียวไม่สนุก
ไม่เหงาดิ
ไม่มีใครคบเลยเหรอหรือไง
ก็
ไม่มีเพื่อนเหรอ
มีแฟนดีกว่า
ดีกว่าไง
เวลาไปไหนมาไหนก็มีเพื่อนมีคนอยู่ข้างๆไปไหนโอ้โหไม่เหงา นี่ไม่มีแฟนแล้วเป็นไง
สบายอิสระ อยากไปไหนก็ไปไม่ต้องโทรรายงานเฮ้ยอยู่จะกลับบ้านไม่ต้องเลยอยากไปไหนออกปุ๊บเหงาเหรอไม่เหงาโทรหาเพื่อนเฮ้ยอยู่ไหนเปล่าถึงเพื่อนไม่ไปเราไปหาเพื่อนใหม่ได้
อ้าว
ไปร้านเหล้าเงี้ยสมมุติไปกินเหล้าไปบาร์เงี้ยเราไปเดินนั่งเหงาเหงาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคนเดียวหาเพื่อนใหม่
อ้าว อืม
หญิงใหม่
อ๋อ
เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องมีแฟนจะมาแบบโทรบอกโอ้โหตัวเองเดี๋ยวเขาจะกลับหลับฝันดีตื่นก็ต้องโทรหาไม่จำเป็น
เอามีเพื่อนคุยปรึกษาชีวิตไง
กูปรึกษาชีวิตกูเองได้
เวลามีปัญหาอะไรเราก็มีเพื่อนคุยมีคนคุยมีคนช่วยคิดช่วยอ่าน
จัดการตัวเองได้ จัดการกับตัวเองไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นช่วยจะเป็นง่อยแล้วมั้งเป็นง่อยปะ
ไม่เป็น
มือหงิกแล้วมั้งทำอะไรไม่เป็นทำอะไรเองไม่เป็นต้องให้แฟนเอะอะแฟนช่วยทำกับข้าวขับรถให้ด้วยมั้ยเนี่ย
ขับดิ
แฟนขับรถให้ด้วย
เออแฟนขับไง
จะไม่ทำอะไรแล้ว
เอา
ซ้อมติดเตียงว่างั้นเถอะ หรือไง
เอามันช่วยได้หลายอย่าง
อันนี้เป็นมีแฟนหรือว่าจะเป็นผู้ป่วยกายภาพบำบัดหรือไง
ไม่
หรือจะงอมืองอตีนไม่ทำอะไรละเอะอะแฟนหิวข้าวแฟนอยากไปเที่ยวแฟนขับรถหน่อยแฟน
ยังไม่ เอามันก็ต้องเป็นงั้น
ไม่ทำอะไรแล้วเหรอ
เอาก็ให้เขาช่วยไง ช่วยทุกอย่างเลยจริงๆ
ช่วยหมดเลย
เออมีแฟนดีกว่า
ไม่อะ
ลองมียัง
อะไรนะ
ลองมียัง
ลองแล้ว
มึงลืมคนเก่าได้ยัง